โอเค go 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 <coughs> เปิดโปรแกรมครับ Lightroom วันนี้จะมาคุยเรื่องการปรับแต่งภาพเบื้องต้นแล้วก็ การฝัง keyword ใน Lightroom แล้วกันนะ ง่ายๆ เป็นเป็น basic พื้นฐานนะครับที่ ที่คน ขายภาพออนไลน์ทุกคนต้องต้องรู้แล้วก็ต้องทำเลย ก็คือการฝัง keyword การฝัง keyword ฝังได้หลายวิธี แต่ว่าวันนี้ผมจะ สอนแนะนำ ก็วิธีง่ายๆนะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้ ส่วนมากก็ ใช้วิธีนี้แหละประจำ เดี๋ยวขั้นแรกขั้นต้นนี่เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอาเบื้องต้นนี้ก่อน จนแจ้งเอาขอปรับแต่งภาพก่อน อ่าถ้าเกิดเปิด Lightroom ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดทำภาพตรงนี้มันก็สามารถที่จะทำอันนี้นะ preset อะถ้าเกิดใครอยากจะทำ preset ได้อะทำ preset เป็นการ ผมก็ทำไม่เก่งหรอกนะ แต่ก็ เอ่อแนะนำได้พอ พอรู้เรื่องนิดนึง อืมก็ปรับแต่งเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ ก็เอาตามที่เราชอบนะ ผมก็จะใส่ประมาณนี้ อ่ะ เพิ่มแสงหน่อยนึง เพิ่มแสง เพิ่มแสงแล้วก็ ใส่อะไรอ่ะ ถ้าปรับแต่งเบื้องต้นก็ผมก็ไม่ค่อยใส่อะไรหรอก ก็เนี่ย อ่ะ ลดน้อย เนี่ยสำคัญ ลดน้อย อ่ะ ปรับเลนส์ไหม เดี๋ยวสิ อ่า มันดีขึ้นไหม โอเค ให้มัน ดูสว่างขึ้น โอเค แค่นี้แหละ แล้วผมก็จะมาใส่ split tone split tone นี่ อันนี้ตัว highlight highlight ใส่อะไรอะ ดูเนี่ย มาติ๊กเนี่ย อ่า มันก็จะเปลี่ยนสีเห็นไหม ใส่เป็นสีน้ำเงิน เพิ่มความน้ำเงินเข้มก็จะเนี่ยใส่มันก็ประมาณนี้ เดี๋ยว shadow มาใส่เนี่ย ใส่เป็นสีส้มหน่อยด้วย อ่า ใส่ มันก็น้ำเงินตัดส้ม โอ้โห ประมาณนี้ ก็ปรับไปปรับมานะ แล้วแต่คนชอบ อ่าลดลงมาหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ไหมอ่า โอเค ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเราชอบเสร็จแล้ว ชอบแล้วใช่ไหม ชอบไหม เดี๋ยวใส่นี่หน่อยนึงไหม อ่า ความสว่างหน่อยนึง เพิ่มหน้าแบบให้แบบ ดูมีออร่าหน่อยนึง อืม ประมาณนี้ไหม อ่า ก็ Calibration ใส่ไหมอ่ะ อันนี้ทำไม่เป็นว่ะ มันก็เพิ่มสีแสงอ่ะ อันนี้ลองดูไหมไม่เอาดีกว่า ประมาณแค่นี้แหละ ถ้าสมมุติเราปรับนู่นนี่นั่นไปมาชอบปุ๊บแล้วก็มาเข้าเนี่ย preset ครับ create preset preset name ชื่อ แล้วก็ตั้งชื่อว่า อ่า business business test business test หนึ่งโอเค เข้าไปที่โฟลเดอร์ group นะครับ my my preset ตรงนี้ โอเค แล้วก็ create เลยอ่ะดูให้ให้ดูก่อน นี่เราเมื่อกี้เราปรับโทนก็ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็ปรับแต่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ preset เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ตั้งชื่อ แล้วก็เลือกกรุ๊ปที่จะให้มันอยู่นะครับ สมมุติเราชอบโทนนี้แหละ แล้วก็ create เลยปั๊บ เห็นไหมมาดู before after เห็นไหมแค่นี้เอง แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่คนชอบนะว่าชอบโทนไหนแบบไหนลองปรับแต่งดูนะครับ เมื่อกี้ลากสามทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเลย โอเค เสร็จแล้วอ่ะคราวนี้เราจะลิงก์ครับ สมมติเราถ่ายมามันเนี่ยมันใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันใกล้เคียงกัน เนี่ย มันใกล้เคียงกัน เอาตั้งแต่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ตัวที่เราปรับเมื่อกี้ อ่า คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็อ่า Command Shift Control Shift อ่า นี่ครับ เลือกมันให้หมด Command Shift นะครับ Control Shift แล้วก็มาเลือกตัวนี้ครับ Sync Setting อ่า เนี่ยฮะ มันก็จะ เดี๋ยว ลองคลิกนอนก่อน อันนี้คือเราจะเลือกว่าให้มันให้มันแสดงผลกับอันไหนนะครับ คือถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ก็คลิกออไปก่อน ก็คือเมื่อกี้ที่เราปรับแต่งอะไรอ่ะ ที่ปรับแต่งตัว white balance basic tone อะไรพวกเนี้ยที่ปรับแต่งเมื่อกี้มันขึ้นให้หมดเลย ปรับนงปรับน้อยอะไรพวกนี้ โอเคแล้วก็ sync นะครับปั๊บอ่าขอดูนะครับ มันก็จะได้เป็นโทนเดียวกันหมดเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยมาแล้วที่เรา sync เมื่อกี้เนี่ย คือปรับทีเดียวได้หมดเลยเรามาดูซิอืม เห็นไหมอ่าเห็นไหมเนี่ยโอเคเนี่ยประมาณนี้ แค่นี้ อันนี้คือการ sync โทนนะครับ การการทำ preset การทำ preset การการ sync โทนคราวนี้อ่ามาดู อันนี้ได้แล้วสมมติได้แล้ว สมมติเราได้แล้วนะครับ สมมติเราได้แล้ว อ่าคราวนี้เรามาดูการใส่ keyword นะครับ เดี๋ยวนะเอาตรงนี้ดีกว่าเอาลองไอ้ตัวนี้ อ่ะตัวนี้ อืมไม่สวย อืมเอาตัวนี้นะครับ สมมุติว่า เรายังไม่มี keyword นะครับเรายังไม่มี keyword เราก็ไปหา keyword เพื่อที่จะฝัง ฝัง keyword มันนะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปที่ ที่เว็บชัตเตอร์เลยครับ เข้าไปที่ Account ของเรานะครับแล้วก็เข้าไปที่ พอเปิดที่หน้า Account ของเราเราก็จะเข้ามาที่ มันจะมี จุดสามจุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดคลิกเข้ามานะครับตรง Keyword Suggestion นะครับ อ่าอย่างเมื่อกี้ ถามว่าเราจะใส่ keyword อะไร เข้าไปหน้านี้ก่อนเข้าไปหา keyword ก่อน อ่า คือรูปภาพของเราเมื่อกี้เนี่ยมัน มันประมาณไหน ดูก่อน มันจะอ้าว กดผิดละ โอเค มันประมาณไหนครับเมื่อกี้ มันเป็น business สองคน คุยกันใช่ไหมโอเคมันเป็นประมาณนี้โอเคมันเป็น business อย่างนี้อ่ะเนี่ยแล้วก็ แล้วก็พิมพ์ครับ Asian Business มันเป็น Business Asia สองคนแล้วก็มาเลือก เลือกดูครับเลือก key มันคุยกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ ดูว่า key ไหนที่เขาขายได้อ่ะ อ่ะให้ดูอะไร แล้วก็จดเลยครับ Asian Business Meeting ผมเนี่ยจดใส่กระดาษครับ เนี่ย Asian Business Meeting โอเคเอาสามคำนี้ก่อน back กลับไป แล้วดูดูแล้วก็จดไว้ทุกคำครับ key ไหนที่เขาขายได้เนี่ย Asian Business People เห็นไหม อ่าเราก็ได้มาละ ก็จดไว้ครับคำไหนที่มันต่างที่มันดูน่าสนใจ ที่มันคิดว่าขายได้อันนี้อะไรอะ Asian Business People เหมือนกัน Young Group Meeting Work Team อ่า พวกเนี้ย อันเนี้ย Asian Business People Corporate Man in Sweater พวกนี้เราสามารถเอาใส่เอาใส่ เอาใส่ภาพได้หมดนะครับอย่างเช่นอ่าภาพนี้ อ่า อันนี้ อ่ายังเป็น เอ บี ซี อยู่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นภาพ reference เป็นภาพที่แบบเหมือนที่เขาอืมไม่ใช่ reference เป็นภาพ random นะน่าจะเป็นภาพที่เขา random มา เหมือนกับว่าลูกค้ายังไม่ยังไม่ search หา Asian Business People เนี่ย มันคำก็จะไม่ไม่ต่างเท่าไหร่นะ อยู่ประมาณนี้ซ้ำๆเอออยู่ประมาณนี้ ภาพเมื่อกี้ผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมครับสองคนทำงานดูอืม Asian Happy Man Japan Laptop มันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับอ่ะคราวนี้พอเราจดเราได้คำละ เราได้คำที่จะใส่ละอ่าเราได้คำที่จะใส่ละ เราจดใส่กระดาษเรียบร้อยแล้ว เราเลือกภาพ เราเลือกภาพ เลือกภาพมาแล้วนะ โอเค คราวนี้เราก็เข้าไปที่อันนี้ของเราครับ แล้วก็พิมพ์เมื่อกี้เราพิมพ์คำว่า Asian ใช่ไหมฮะ Asian Business หลักการผมว่ามันก็ไม่ไม่ต่างกันนะ หลักการก็ไม่ต่างเท่าไหร่ ในการหา keyword ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นไหนที่แบบถ้าเกิดคนที่ทำมานานๆอ่ะ หลักการก็คล้ายๆกันครับ การหา keyword กด แต่จะมีบางคำอ่ะจะมีบางคำที่เขาใส่ มีบางคำที่เขาใส่แล้วก็เหมือนกับว่า มันจะมีแตกต่างเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะว่า คือเขาเรียกว่าเป็นการผูก key นะ คือเขาจะเอาคำหรือว่า keyword คำนั้นอะที่มันที่มันอยู่ในพอร์ตเขาอะเป็นการเชื่อมโยงพอร์ตเขาสมมุติอย่างผมขายดีอย่างอ่า key เมื่อกี้ผู้หญิงผู้ชายนั่งคุยกันเมื่อกี้คนอื่นเขาอาจจะใส่ business people meeting นั่นแต่ผมจะผมจะพ่วงคำว่า training เข้าไปด้วย อาจจะพ่วงคำว่าอ่า meet อ่า training seminar หรืออะไรสักอย่างที่แบบเหมือนกับว่าในพอร์ตผมมันจะขายได้ประมาณ key ประมาณเนี้ยแต่ต้องให้มันใกล้เคียงกันนะไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยอ่า professional หรืออะไรพวกนี้ เราต้องสำรวจพอร์ตตัวเองว่ามันมันขายได้ key ไหน อะไรยังไง เมื่อกี้ฮะอ่ะเราก็มาเลือกคำครับ เมื่อกี้ที่เราดูใช่ไหมว่าภาพของเราประมาณไหนอ่าเราก็มาเลือกครับ เนี่ยอ่ามันเมื่อกี้ของเราก็เหมือนว่าประชุมกันคุยกันทำงานแบบแนวเอเชียนะ โอเคอืมแนวเอเชีย โอเค น่าจะได้ประมาณหนึ่ง เหมือนกับว่า ฝึกสอน แนะนำ อะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะพอเราเลือกเลือกภาพได้นะครับ เลือกภาพที่มันใกล้เคียงกับภาพของเราเสร็จปุ๊บ นี่เลย ก็มาดู key ครับ key พวกเนี้ย นี่คือ มันประมวลให้แล้ว ว่าภาพที่เราเลือกเนี่ยมี key พวกนี้อยู่ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ add all ไปเลย ใส่ไปเลยแล้วก็ มาเลือกคำที่แบบ คำที่มันน่าจะขายได้หรือว่า key หรือว่าคำที่มันเกี่ยวโยง เกี่ยวโยง เกี่ยวเนื่องกับกับภาพของเราเกี่ยวกับพอร์ตของเรานะครับ เราก็จะใส่เมื่อกี้ก็อย่างใส่เขา smart อะไร positive อ่ะใส่เข้าไป idea work cooperation เนี่ย เนี่ย มันก็ใส่ได้ ใส่ที่มันเกี่ยวข้องกันหน่อย employee ก็ใส่ได้นะเมื่อกี้ management การขายประกันการ อะไร insurance insurance แล้วก็ คือถ้าเกิดไม่มีในนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันมันเชื่อมโยงกับ key ของเราที่มัน ที่มันดูแล้วมันน่าจะใช่อ่ะ แล้วก็แล้วก็ก็พิมพ์พิมพ์เลยครับ อย่าง ผมก็จะนึกถึง key อะไรอ่ะ เนี่ย อ่า training อ่าโอเค ผมใส่คำว่า training ไป ประมาณนี้ training อะไรอ่ะ เมื่อกี้อ่า coach อ่า coach coaching อะไรประมาณนี้ ผมจะใส่ key key ที่แบบมันเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกับพอร์ตของผมก็ใส่ไป คราวนี้แล้วก็ อันนี้คือ การฝัง key นะครับ แล้วก็ copy key มาปั๊บ เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาดูที่เอาไม่ใช่ละอ้าว เดี๋ยว โอ้มั่วแล้วเนี่ย โอเค มาดูที่หน้านี้ กลับไปที่ library ก่อน อ่า มันก็มีภาพใกล้เคียงกัน อย่างเช่น ตั้งแต่ภาพนี้ใช่ไหม เนี่ย แล้วก็ Control Shift อ่า Command Shift นะครับ เลือก แล้วก็ Paste ใส่เลย แค่นี้จบ ก็ภาพที่มันใกล้เคียงกันอ่ะ แล้วก็ เราก็ใส่ได้หมดเลย ใส่ได้หมดเลยนะครับ ใส่ทีเดียวเลยอย่างเงี้ย ภาพที่มันใกล้เคียงกัน ใส่ทีเดียวหมดเหมือนทำเหมือนเหมือนกับทำโทนอ่ะ ก็คือ copy แล้วก็ใส่เลย คราวนี้พอเวลาเราที่เรา export ไป export ไปที่ ไอเนี้ยส่งพอที่จะส่งงานอ่ะ มันก็จะติดไปเลยครับ มันก็จะติดไปเลย เดี๋ยวเข้าไปดู ไม่ใช่ละ อืม โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ การ การฝัง keyword ใน Lightroom นะ มันอาจจะเวิร์นเวิร์ดนิดนึงว่ะ โอเค แต่ก็